เป็นมหากรรมวิภังค์สูตร สูตรว่าด้วยจำแนกกรรมสูตรใหญ่ พระผู้มีพระภาคประทับณเวฬุวนาราม ใกล้กรุงราชคฤห์ตรัสแสดงธรรมแก่พระอานนท์ ภายหลังที่ตรัสปรารภเรื่องพระสมิทธิตอบคำถามของปริพาชก โปตลิบุตรแง่เดียว แทนที่จะตอบแบ่งตามเหตุผล เมื่อพระอานนท์กราบทูลขอร้องจึงทรงแสดง ถึงเรื่องการจำแนกกรรมเรื่องใหญ่ โดยแสดงถึงบุคคลสี่ประเภท หนึ่ง คือประเภทที่หนึ่งทำชั่วแล้วไปเกิดในอบายทุคติวินิบากนรก ข้อนี้ตรงไปตรงมาที่สุด นะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่ข้อที่หนึ่งตรงที่สุด ข้อที่สองทำชั่วแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ที่โยมบอกโอ้โหไอ้นี่มันโกงมันอะไรพวกนี้โอ้โหมันเห็นมันร่ำรวยขึ้นมาอย่างดีเลยนะ นี่คืออยู่ในข้อที่สองนี่ยังไม่ตาย นะครับ ข้อที่สามทำดีแล้วไปเกิด ในสุคติโลกสวรรค์นี่ทำดีนี่ตรง นะเส้นทางตรงถูกต้อง ข้อที่สี่ทำดีแล้วไปเกิดในอบายทุคติวินิบากนรก ซึ่งทำให้สมณพราหมณ์บางพวกผู้เห็นไม่ตลอดสายเข้าใจผิด บางทีเข้าใจผิดประเทศจับแต่หัวมาก็ขยายเองอะไรเอง มันจะมีจนสุด บอกแล้วศึกษาอะไรให้มัน สรุปจบในด้วยความเป็นหลักของเหตุผลแล้วคุณจะรู้ว่ามันตรงเนี้ยถูกต้องที่สุด นะครับ ดังนั้นทำดีแล้วไปเกิด ในอบาย ทุคติวินิบากนรกได้สี่อย่าง ถ้าคนไม่เข้าใจก็จะสับสนนะครับ ทำให้สมณพราหมณ์บางพวกผู้เห็นไม่ตลอดสายเข้าใจผิด ทรงรับรองเฉพาะคำกล่าวที่ถูกต้อง ที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ตัดรับรอง นอกจากนั้นทรงแสดงเหตุผลคือกรรมดีกรรมชั่วที่ทำก่อนทำหลัง และการมีความเห็นถูก เห็นผิดก่อนตายว่า อาจจะแทรกส่งผลให้คนเข้าใจผิดได้ จิตสุดท้ายเนี่ยบางคนก็ไปสวรรค์บางคนก็ไปนรกทั้งที่ทำดีมาตลอด นะครับทำดีแล้วไปอบายก่อนหรืออะไรก่อนนี่ตรงนี้แง่ที่มาถูกแทรกแซงด้วยจิตสุดท้ายจิตที่เป็นอกุศลขึ้นมาปูมาก่อน ถึงบอกฝึกเรื่องกุศล กุศลนี่คือสัมมาครับ คุณจิตเป็นกุศลนี่คุณเดินสายมรรคถูกต้องเลยนะครับมรรคคือสัมมาสติสัมมาสมาธิ คุณแทบจะไม่ต้องไปรู้อะไรเลยมันได้โดยอัตโนมัติ นี่เขาเรียกว่าภาคปฏิบัติ มันมีตัวแฝงเสมอครับ นี่กุศลอย่างเดียวแค่ว่าไม่รู้หรอกขอสงบและจิตเป็นกุศล คุณกรรมฐานเบื้องต้นเลยเบสิกพื้นๆเลยขอให้ สงบและจิตเป็นกุศล ทำไมไทยประเทศไทยถึงดูแล้ว คนใจดีน่ารักเพราะฝรั่งไม่รู้เรื่องศาสนาพุทธแต่ศาสนาพุทธสอนให้คุณสงบ แล้วก็จิตเป็นกุศล พอจิตสงบแล้วจิตเป็นกุศลก็มักจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นนิสัยของคนพุทธครับแต่พุทธที่อื่นก็ยังไม่ใช่นะครับ พุทธไปดูได้เลยครับ นะครับพุทธเหมือนกันแต่ไม่ใช่ยังไม่ใช่นิสัยคนไทยบอกไปที่ไหนเนี่ย ติดใจประเทศไทยทั้งนั้นแล้วคนไทยขอโทษ ไม่ใช่ชนชั้นสูงนะครับ ชนชั้นกลางชนชั้นล่างนะครับที่จิตใจดี ต่างประเทศเขามาเนี่ยเขาสตรีทฟู้ดนะครับเขาไม่กินโรงแรมนะครับ คุณดูประเทศไทยให้ดีแล้วคุณก็อยากจะเป็นเหมือนคนชั้นสูงแล้วก็ติดนิสัยคนชั้นสูงมานะครับในนี้บอกแล้ว5 6 6 ข้อ 7 ข้อ ทำไมถึงปัญญาสาม นะครับดูให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าคุณ กระจอกงอกง่ายแล้วดูเขาทับถมถูกเขาดูถูกเขาละคุณกำลัง ฝึกสัมมาสตินะครับ ถูกก็ถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูก นะครับ เนี่ยพระสูตรสองพระสูตรนี่คือเรื่องกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างคนส่งคนเข้าใจจิตความจริงกรรมทุกอย่างจะส่งผลทั้งสิ้น คำนี้จบไหมครับสายมูจบเลยนะครับ สะเดาะเคราะห์ตัดกรรมตัดดวงตัดเสริมอะไรพวกนี้จบคำนี้นะครับ เลิกเชื่อได้แล้วครับ แต่ไปเพื่อความสบายใจได้ฝันไม่ดีวันนี้ฝันไม่ดีเลย นะครับเราก็สะเดาะเคราะห์ง่ายๆทำบุญสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยสัตว์ที่อยู่ในตลาดกำลังจะตายสัตว์เป็นนั่นแหละแค่นี้แหละครับตรงที่สุด ตรงที่สุดมากๆทำดีย่อมได้ดีนี่บอกนี่คือผลของกรรม นะครับคำนี้สรุปจบได้เลยนะครับ ความจริงกรรมทุกอย่างจะส่งผลทั้งสิ้นวงเล็บเพียงแต่ให้เข้าใจให้ตลอดสายและไม่ สับสนไม่สลับเหตุผล นะครับในที่สุดก็ต้องมาฟังปัญญาตัวเอง นะครับฟังคนอื่นแล้วมันไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ นะกลับได้แล้ว นะ